เกิดอะไรขึ้นเนี่ย รุ่นรุ่น โอเค นี่มันอะไรเนี่ย มาเร็วจะสายแล้วนะ ไม่น่าลืมอะไรนะ เออ พี่เลี้ยงใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะ อุ๊ปส์เกือบลืมหมวกแล้ว อะไรเนี่ย ฉันต้องฝันไปแน่ๆ ไปกันเลย คือเมื่อกี้คุณไม่ต้องตกใจหายใจเข้าลึกๆ เอานี่ไปสิ ที่รักเราจะตกเครื่องแล้วนะ ฉันงงไปหมดแล้ว ขอให้สนุกนะ เขาเพิ่งเดินทะลุประตูไปใช่ไหม ขอโทษที่ทำให้ตกใจนะ <laughs> ไม่เป็นไรค่ะ แปลกจริงๆเลย เธอให้แหวนมาทำไมนะ โอ้ดูสิ โอเค เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ฉันเป็นซูเปอร์ฮีโร่เหรอ ต้องสนุกแน่ๆ ว้าว ไม่รู้เรื่องนี้มาก่อนเลย ช้าลงหน่อยเดวิด วี น่าเบื่อจริง มันช้าเกินไปอ่ะ เออ อันนั้นดูน่าสนุก ต้องสนุกแน่ๆเลย ฮะ มันพังแล้วนั่นแน่ เออ รู้แล้ว เขาทำอะไรอยู่นะ ใช่ ฉันมีคู่หู สนุกกันเลย เร็วอีก วู้ฮู้แถวนี้ต้องมีอะไรสนุกสนุกบ้างสิ ว้าว ดูนั่นสิ เดวิดไปไหนเนี่ย เฮ้เบตตี้ ลงมา ฉันอยู่บนต้นไม้ ฮะ ลงมาเดี๋ยวนี้ เออ ไม่แฟร์เลย เฮ้ยเกือบไปแล้วไหมล่ะ เนื้อหาในหนังสือเข้มข้นจริงๆ โอ้ไม่ ผมจะไปว่ายน้ำ เขาใส่ชุดอะไรของเขาเนี่ย งานนี้ต้องสนุกแน่ๆ เขาดูตลกจริงๆ ดูนะเบตตี้ ฉันจะกระโดดน้ำแล้ว เตรียมตัว ลูกระเบิดมาแล้ว หยุดตรงนั้นเลย ขอฉันเช็คน้ำในสระก่อน ฮึม อู้น้ำเย็นไปนะ วันนี้ห้ามว่ายน้ำ ฮะ เออ อะไรเนี่ย เฮ้ย ฉันจะอ่านเล่มนี้จบไหมเนี่ย โคตรหงุดหงิดเลย เป็นเด็กดีนะจ๊ะ เฮ้ย ฉันไม่อยากจะตื่นแล้ว ฉันแค่พักสายตาเฉยๆ เอ้ย ฉันคงเผลอหลับไปอ่ะ โอ้ย เขาเป็นเด็กดีเชียว เป็นพี่เลี้ยงนี่น่าเบื่อจัง อยากได้อะไรสนุกสนุกหน่อย ฉันจะลองดูว่าแหวนนี้มีพลังอะไรบ้าง อืม ที่นี่สินะ อุ๊บ นึกออกแล้ว ฮะทำได้แล้ว ฉันกลายเป็นคนส่งของ ยอดไปเลย ฉันจะเปลี่ยนเป็นอะไรได้อีกนะ ไหนดูสิ แมวเหรอ ไม่อ่ะ ฉันชอบหมามากกว่า ลูกบอลเหรอ คงจะสนุกดีนะ โอเค เพ่งสมาธิ ว้าว ตลกจัง โอ้เฮ้ย ลูกบอลนี่ เยี่ยมเลย ฉันจะเตะได้สูงแค่ไหนนะ เดวิด ลูกบอลเรียกชื่อฉันเหรอ เฮ้ย ฉันเกลียดฟุตบอล ต้องไปเช็ดตัวให้แห้ง เออ เจฟส่งข้อความมา ฉันมีนัดเดทอะตื่นเต้นจัง อยากไปแล้วสิ โอ้ มีงานต้องทำเยอะเลย ต้องใช้เวลาทั้งวันแน่ๆ เว้นแต่ว่า จะให้แหวนวงนี้ช่วย ฉันน่าจะคิดได้เร็วกว่านี้นะ ขัด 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 พร้อมนะ รับ โอ้ย เธอนี่ห่วยจริง แต่อย่างน้อยก็พยายามนะ ว่าไงที่รัก พร้อมยัง หลบไป หวัดดี อุ๊ปส์ ฉันเพิ่งล้างจานมา คนเมื่อกี้คือ อ่ะ ไม่มีอะไร ไปกันเถอะ อืม ฉันรู้สึกเหมือนลืมอะไรไปสักอย่างนะ โอ้วันนี้วันเกิดเดวิดนี่นา ไม่นะเขาตื่นแล้ว หลับสบายจัง วันนี้วันเกิดฉัน ฉันจะได้ของขวัญอะไรบ้างนะ ของขวัญเหรอ แย่แล้ว นี่จ้ะ นี่อะไรอ่ะ มันต้องเป็นเค้กสิ สุขสันต์วันเกิด แต่ตู่เอ็ดคุณทำลายวันเกิดฉัน ไม่เดวิดอย่าทำแบบนี้ หยุดนะ ฉันจะปล่อยให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นไม่ได้ ไม่นะ เขาลงมาแล้ว ต้องรีบแล้ว โอเค ทำเค้กคงไม่ยากเท่าไหร่ ต้องเตรียมวัตถุดิบก่อน โอ้ยเริ่มลงมือกันเลย ต้องผสมแป้งนี้ เตาอบน่าจะช้าเกินไป ใช้วิธีนี้แทนแล้วกัน ว้าว นั่นของผมเหรอ นี่เค้กของเดวิดจ้ะ ขอชิ้นหนึ่งนะครับ เออ ได้อยู่แล้ว เอิ่มสุขสันต์วันเกิดนะ นี่มันยอดที่สุดเลย ลาลาลา รีดผ้านี่ผ่อนคลายดีจริง โอเคเอาแล้วนะ เตรียมซุ่ม เฮ้เบ็ตตี้ไม่รู้เลยว่ากำลังจะเกิดอะไรขึ้น ปิ้วปิ้วปิ้ว มีอะไรแปลกๆนะ <laughs> ไม่ คว้าไว้ได้แล้วลูกนี้ก็ได้ เฮ้ยโกงกันชัดๆอ่ะ ฉันกระสุนหมดแล้ว คราวนี้ตาฉันบ้างล่ะ แล้วคุยกันก่อนไหมครับ ไม่คุยอะไรทั้งนั้น อย่าทำแบบนั้นเลย จะทำแบบนี้อีกไหม ไปดีกว่า เฮ้ยเกือบลืมเจ้านี่เลย เอ้ยกลับไปรีดผ้าต่อดีกว่า โอ้ไม่ไฟไหม้ แย่แล้ว อู้หวังว่าเจ้าของชุดคงไม่เห็น ช็อปออนไลน์งานอดิเรกสุดรักของฉัน เยี่ยมเบ็ตตี้กำลังยุ่งอยู่ เดวิดเหรอ แปลกแฮะ ได้เวลาของว่างแล้ว เบ็ตตี้ชอบเอาลูกอมไปซ่อนไว้ คราวนี้ซ่อนไว้ไหนนะ อ่าแจ็คพอต เอานี่ละกัน ซ่อนไว้ตรงนี้นี่เอง อืมช็อกโกแลต มันฝรั่งทอดอยู่ไหนนะ เออตรงนี้น่าสงสัย คราวหน้าซ่อนให้ยากกว่านี้นะเบ็ตตี้ แม่บอกว่าฉันต้องใช้พลังในทางที่ดีต้องควบคุมพลังของฉัน ต้องเป็นหนึ่งเดียวกับมันฝรั่งทอด เกือบแล้วมาที่ฉันเร็ว เยี่ยมฉันทำได้ฉันนี่ทรงพลังจริงๆเบ็ตตี้เก่งนะ แต่เอาขนมมานี่ เดี๋ยว ว่าแล้วเชียว ส่งขนมมาด้วยเร็วเอามาใจร้ายชะมัดเลย เอามาให้หมด โหไม่ยอมให้ผมได้สนุกมั่งเลยอ่ะ หมดแล้ว เฮ้ยเขาไม่ยอมเข้าใจสักที ชีวิตจะง่ายขึ้นมากถ้ามีพลังพิเศษคุณอยากมีพลังพิเศษอะไรล่ะ และคุณจะเอาพลังพิเศษนั้นไปทำอะไรบอกเราในช่องคอมเมนต์ด้านล่างหน่อยอย่าลืมแชร์วิดีโอนี้กับเพื่อนๆและอย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพื่อรับชมวิดีโอสนุกๆแบบนี้อีกมากมาย